สัญญานะครับสำหรับ การวิเคราะห์ Road to Paris badminton โอลิมปิก 2024 นะครับ เมื่อวานวิเคราะห์ของประเภทหญิงไปแล้ว วันนี้ก็มาวิเคราะห์ของประเทศชายไป ต่อนะครับ ประเภทชายเดี่ยวแน่นอนว่าไทยแลนด์มีน้องวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ที่เป็นความหวังอีกความหวังหนึ่งนะครับสำหรับโอลิมปิก เพราะว่าแน่นอนวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ปีที่แล้วได้แชมป์โลกมาหมาดๆแล้วก็เป็นคนล่าสุดของโลก ดังนั้นก็เกิดความคาดหวังว่าวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์น่าจะคว้าแชมป์โอลิมปิกหรือว่ามีเหรียญกับติดกับมือสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการแบดไทยต้องบอกว่า badminton ไทย คือยังไม่เคยติดเหรียญนะครับได้มากสุดคือ ได้เข้าชิงที่3แต่แพ้นั่นคือพี่แมนบุญ พลศักดิ์บุญชนะนะครับแต่จำปีไม่ได้น่าจะ2004มั้งไม่แน่ใจแต่ก็คือนั่นคือดีที่สุดสำหรับวงการ badminton คือได้เข้าชิงเหรียญทองแดงนะครับผม badminton ชายมันน่าสนใจตรงที่ มันไม่มีประเทศไหนที่แบบโดดเด่นจนเกินไปนะครับอย่างจีนปกติอย่างประเภทหญิงเดี่ยวเนาะจีนก็จะยกขโยงเข้าไปใน top 16 เยอะ top 16 ranking ของโอลิมปิกนะหมายถึง top 16 ranking ของโอลิมปิกทำให้ชาติอื่นหมดโอกาสที่จะส่ง2คนไปหลายชาติเหมือนกัน อย่างที่บอกอธิบายไปแล้วเดี๋ยวไม่ทวนความแล้วกันแต่ในประเทศชายเดี่ยวนะครับจีนใน top 16 ของโอลิมปิก qualify นะครับ มีแค่2คนหรือว่า3คนนี่แหละแต่คนที่3น่าจะอยู่ที่16พอดีจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีประเด็นมันสามารถแซงได้ ทีมได้ส่งแค่2คนคือจิยุฉีที่เป็นแชมป์เฟรนช์โอเพ่นไปล่าสุดแล้วก็ ลิชิเฟิงซึ่งปีที่แล้วผลงานดีมากได้เป็นแชมป์ออลอิงแลนด์แล้วก็เอเชียนเกมได้เป็นแชมป์2รายการใหญ่ๆนะครับจริงๆมีรายการอื่นอีกแต่ว่ารายการใหญ่มี2รายการนี้ ส่วน มาดูที่เดนมาร์กมหาอำนาจของ badminton ชายเดี่ยวก็ได้ไปแค่2คนคือมีวิกเตอร์เอเซนกับแอนเดีย แอนโดเซนนะครับที่2คนนี้ที่ได้ไปแล้วค่อนข้างชัวร์ว่าได้ไปแค่2คนไม่มีคนอื่นเข้ามาติดอันดับใน16คนแรกเลยนะครับผมแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นก็จะมีโกไดนากาโอกะนะครับก็ได้ไปแค่2ได้ไป2คนกับเคนตะ นิชิโมโตะจำไม่ได้ประมาณนี้เคนตะนิชิโมโตะที่ได้ไป โกไดอยู่ตอนนี้อยู่อันดับที่5นะครับส่วนเคนตะอยู่10ต้นๆแล้วอีกประเทศหนึ่งที่ดูน่ากลัวที่สุดนอกจากจีนนะเรามองว่าเป็นประเทศอินโด ซึ่งไม่รู้เป็นอะไรอินโดกับเหรียญโอลิมปิกทำไม เขาเรียกว่าหมานเหรียญมากเอาจริงก็มี2คนนะมีโจนาธานคริสตี้เพิ่งได้แชมป์ออลอิงแลนด์ไปแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็น หาไม่เจอหาชื่อไม่เจอ แอนโทนีกินติ้งนะครับคนนี้ก็ โอลิมปิกครั้งก่อนหน้าเขาได้ เหรียญทองแดงด้วยนะ ก็ได้ไป2คนส่วนประเทศอินเดียก็ได้ไป2คนคือปาน้อยตอนนี้อยู่ที่9แล้วก็อีกคนนึงรักยาเซนที่เป็นเพื่อนวิวที่อยู่อันดับที่2เอ้ยที่10 12 13อะไรประมาณนี้คือได้ไป2คนแน่ๆละเพราะว่าคะแนนเขามาดีมากในทัวร์ยุโรปคือได้เข้า semi-final 2รายการติดมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วการใหญ่ด้วย ส่วน ประเทศมาเลเซียครับลีซิเจียคนนี้ก็ คนนี้ได้ไปชัวร์ละอีกคนนึง เอ็นซึ่งยงนะครับคนนั้นแหละคือน่าเสียดายที่เข้าบาดเจ็บในต้นปีจริงๆคะแนนเขาอยู่ค่อนข้างแบบ อยู่ใน16แบบมาดูตลอดเนาะแต่ว่าแบบโดนแซงไปแล้วตัวเนี้ยหล่นประมาณที่17แต่ก็ยังมีโอกาสกลับมาได้นะเพราะว่าถ้าเข้ามาดีในรายการชิงแชมป์เอเชียที่จะถึงไม่รู้ว่าเขาหายทันหรือเปล่าถ้าเข้ามาแข่งแล้วว่าก็ยังมีโอกาสที่จะได้ไปโอลิมปิกอยู่ ส่วน อันดับที่12ก็คือโรเกยูจากประเทศสิงคโปร์ได้ไปแบบ 100% ครับว่ามีคนเดียวที่โดดเด่นนะครับถึงแม้มันติดใน12คนก็ได้ไปเนาะโรเกยูก็เพิ่งเขาเพิ่งได้แชมป์รายการ มาดริดโอเพ่นมา ก็น่าจะได้ไป 100% ประมาณนี้ส่วนคนไทยแน่นอนครับว่าวิวกลุวุฒิได้ไปอยู่แล้วแต่อีกคนหนึ่ง ต้องบอกว่า ไม่ทันคือน้องกันกันตพล คนนี้ไม่ได้ไปโอลิมปิกค่อนข้างจะ 100% แล้ว 100% เลยกันพูดว่า 100% เลยกันต่อให้ได้แชมป์ชิงแชมป์เอเชียอาทิตย์หน้า ก็ไม่ได้ไปนะครับผม และตอนนี้จริงๆน้องวิวก็อยู่ใน top 8แล้วนะ แต่ถ้าอยากปลอดภัยมากๆก็ควรอยู่ใน top 4นะครับดังนั้นวันนี้จะมาวิเคราะห์ว่าน้องวิวคะแนนอยู่ตอนนี้คือ 77,948 คะแนนนะครับถ้าอยากไปที่4ได้ก็คือต้องได้คะแนนบวกเพิ่มประมาณ 4,000-5,000 คะแนนคือต้องไล่คนที่อยู่ที่4ตอนนี้คือโจนาธานคริสตี้ให้ได้นะครับเขาอยู่81,531เราต้องอีกประมาณสัก 4,000-5,000 คะแนน กำลังดีที่จะสามารถเข้าไปอยู่ top 4ได้ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะมาวิเคราะห์แล้วกันว่าทำยังไงถึงวิวถึงจะไป top 4ได้นะครับผม โอเคครับถ้าวิวอยากไป top 4 3คนแรกนะ เราน่าจะแซงไม่ได้แล้ววิกเตอร์เราแซงไม่ได้ปล่อยเขาชิงแชมป์ยุโรปก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราไม่มีผลกับเราปล่อยให้เขาได้แชมป์หรือตกรอบก็ไม่เกี่ยวกับเราแต่ก็ให้วิกเตอร์ไปแชมป์ไปแล้วกัน ในช่วงทัวร์ยุโรปมันไม่เกี่ยวกับเราแล้วก็อันคะแนนในทัวร์ยุโรปก็ไม่ได้ไม่เยอะมากเหมือนในเอเชียก็ปล่อยเข้าไปส่วนคนที่2จียูฉีปีนี้เขาผลงานดีมากเขาได้เข้าชิง4รายการติดคือ World Tour Final 2023มาเลเซียโอเพ่นได้รองหนึ่งได้เข้าชิงแล้วได้รองหนึ่งอินเดียโอเพ่นแชมป์แล้วก็เฟรนช์โอเพ่น ได้เข้าชิงแล้วก็ได้แชมป์ด้วยเขาได้แบบปีนี้คือเข้ามาจริงๆต้องยอมจีนคือเมื่อไหร่ที่จะแข่งโอลิมปิกไม่รู้เอาฟอร์มมาจากไหนมาเหมือนกันเนาะก็เลย สองคนแรกแซงไม่ทันคนที่สามอาจจะแซงทันนะคือแอนเดียแอนเดอร์เซนคนนี้ ก็ผลงานดีมากนะได้แชมป์มาเลเซียโอเพนแล้วก็สลับพักหนึ่งอาทิตย์อินเดียไม่ได้แข่งแล้วก็ไปแข่งอินโดนีเซียมาสเตอร์ก็ได้แชมป์นะคือฟอร์มดีจริงๆแอนเดียแอนเดอร์เซนคนนี้ก็ต้องยอม ส่วนวิวนะครับถ้าอยากมีลุ้นเข้าสี่คนอย่างที่บอกต้องแซง ต้องคะแนนให้ได้มากกว่าโจนาธานคริสตี้ครับดังนั้นวิวต้องบอกว่า ถ้าอยากได้ เป็นสี่คนแรกในโอลิมปิก พูดได้เลยว่าต้องได้อย่างต่ำรองแชมป์ ชิงแชมป์เอเชียที่จะแข่งอาทิตย์หน้าต้องได้รองแชมป์เลยนะครับถึงจะมีโอกาสลุ้นในทางเดียวกันคริสตี้โจนาธานคริสตี้คือห้ามบวกคะแนนเยอะถ้าบวกให้บวกแค่ไม่เกินเนี้ยครับ ไม่เกิน4,800ก็คือ เข้าผ่านรอบแรกครับผ่านรอบแรกได้ ผ่านรอบแรกได้แต่รอบสองก็ถ้าเขาผ่านรอบสองไปคะแนนเขาจะพุ่งเราน่าจะตามไม่ทันดังนั้นโจนาธานคริสตี้ให้จอดแค่ รอบ 16 คนสุดท้ายแล้วกันให้เข้ารอบแรกนะครับส่วนลิชี่เฟิงคนนี้ก็คือเราอนุญาตให้เขาเป็นรองแชมป์ก็ได้นะ อนุญาตถึงรองแชมป์คือ ให้มากสุดแค่รองแชมป์แล้วเขาจะแซงเราไม่ได้ส่วนกินติ้งนะครับกินติ้งคนนี้ก็อนุญาตให้เข้าถึงแค่ semi-final เพื่อทำให้คะแนนเขาจะไม่โดดไปไกลครับคะแนนเขาก็จะอยู่ 81,501 คะแนนครับส่วนกูไดคนนี้ห้ามให้คะแนนเพิ่มเลยเพราะว่า ตอนนี้เขาอยู่ที่ 6เนาะอยู่ที่5ที่5ที่6ประมาณนี้เขาถ้าเขาคะแนนเพิ่ม เราจะแซงเขาไม่ทันดังนั้นโกไดห้ามให้คะแนนเพิ่มดังนั้นตกรอบต่อไป แช่งเขาไม่แช่งเขา แต่ประเด็นคือ ให้โกไดเข้ารอบสองก็ได้เข้า8คนสุดท้ายก็ไม่ได้คะแนนเพิ่มแล้วเพราะว่าปีที่แล้วเขาเข้า semi-final เกือบทุกรายการดังนั้นต่อให้เขาเข้า8คนสุดท้ายคะแนนก็ไม่แซงเราดังนั้นให้จอดที่รอบ8แล้วกัน ส่วนปาน้อยก็ จบที่ semi-final ยังพอไหวเพราะว่าคะแนนเขาไม่ได้สูงมากนะครับก็ถ้าได้จบ semi-final เขาก็สู้เราไม่ทันอันนี้อาจจะคิดดูแล้วปวดหัวเอาง่ายๆเลยวิวต้องแซง คนที่อยู่ที่4ปัจจุบันคือโจนาธานคริสตี้ซึ่งคะแนนของเขาอะอยู่ที่ 81,531 ถ้าวิวจะแซงได้คือต้องได้ semi-final ต้องได้รองแชมป์ เอเชียก็คือต้องได้คะแนน ได้แชมป์ ได้ประมาณแชมป์รองแชมป์มันก็จะแซงได้ก็จะขึ้นไปประมาณ 82,000นะครับแต่ถ้าปลอดภัยหน่อยก็ได้แชมป์ไปเลยอันนี้วิเคราะห์ยากหน่อยคือมันมุมมองว่ามันต้องวิเคราะห์อะไรยังไงส่วนชิวฉีตัวนี้อย่างที่บอกคือเราแซงเขาไม่ได้แต่ให้เขาได้5/8เพราะอะไรเพราะว่าถ้า มองจากเส้นทางการแข่งขันนะเรากับเขาน่าจะเจอกันในรอบ8คนสุดท้ายดังนั้นเขาต้องแพ้เรานะถ้าไม่ งั้นเราก็ไม่ได้เข้ารอบต่อไป ประมาณนี้ แต่เอาเข้าจริงนะเราบอกได้เลยว่าประเภทชายเดี่ยว อันดับไม่ค่อยมีผลมาก แต่ว่ามีผลแล้วกัน ถ้าอยู่1ใน 8ได้ ถือว่ามีผล ถือว่าผลดีละ เพราะว่าเราว่าแชมป์น่าจะอยู่ใน top 8ในเนี้ย ชื่อในเนี้ยแหละแชมป์โอลิมปิกน่าจะอยู่ประมาณนี้ คนติดเหรียญก็อยู่ประมาณนี้ ดังนั้นเราว่านะวิวแค่รักษาฟอร์มให้เข้าได้สัก semi-final ในรายการชิงแชมป์เอเชีย ก็น่าจะดีพอที่จะมีโอกาสหยิบเหรียญก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิด
สำหรับน้องวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะครับแชมป์โลกคนล่าสุดของโลก แล้วก็เป็นคนแรกของไทยกับความหวังโอลิมปิก เรามองว่าการ qualify เข้าไปใน top 8กำลังดี ไม่จำเป็นต้องฝืนร่างกายเข้าไปอยู่ใน 4 คนแรกของการ qualify เพราะว่าประเภทชายเดี่ยวเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าวิวควรที่จะเจอใครใน 8 คนก่อน เพราะว่าสถิติอะอย่างตอนนี้คนที่อยู่ที่ 8ก็คือลิจิเฟิงเนี้ยเราก็แพ้ทางเขานะ เราก็ไม่แน่ใจว่าเออจริง ๆ เราควรจะอยู่ตรงเนี้ยดีแล้วหรือเปล่า ดังนั้นในการชิงแชมป์เอเชีย ขอให้น้องวิวเล่นอย่างสนุก แล้วก็รักษาฟอร์มตัวเองให้ได้ เข้า semi-final กำลังดี เพื่อสร้างความมั่นใจ แล้วที่แน่ๆอย่าฝืนร่างกายจนบาดเจ็บนะครับ เพราะศึกใหญ่เป้าหมายใหญ่ที่เรามุ่งหมายคือโอลิมปิก แล้วก็เหรียญคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งเพื่อสร้างประวัติศาสตร์เนาะดังนั้นสิ่งที่วิวต้องเตรียมก็คือร่างกายจิตใจ สมาธิและเสียงเชียร์จากคนไทยมากกว่า คือสิ่งที่ต้องการนะครับ เพราะหลายคนที่เป็นเบอร์ ranking number one แล้วก็แบบว่าเป็น top seed ของโอลิมปิกก็ไม่เคยสามารถคว้าแชมป์โอลิมปิกมาได้เนาะอย่างลีชงเหวยอย่างเงี้ยเออไม่ได้ว่าเขาไม่เก่งนะ แต่ว่าหน้า moment นั้นคืออาจจะด้วยสภาพจิตใจหรือว่า ความปลดล็อกอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยดังนั้นสิ่งที่เตรียมคือสมาธิจิตใจของวิวจะดีกว่า และที่สำคัญวิวรักษาร่างกายให้ดีนะครับ แล้วก็เตรียมร่างกายให้ดี แล้วส่วนแฟน badminton อยากให้ผมพูดถึงประเภทไหนต่อไป คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวเตรียมข้อมูลมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นฝาก follow ด้วยนะ ขอบคุณมากครับ ตามฟังนะ ตามฟังนะ